โอเคนะครับ สวัสดี ผู้ชมใน Facebook นะครับ แล้วก็ใน Instagram ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวนะ เริ่มแรกนี่ขอกดแชร์ก่อนนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดแชร์ให้คนละ1แชร์นะครับ เดี๋ยวขอเทสก่อนว่า เสียงชัด โอเค แน่นอน ปึ๊บ โอเคนะครับ อ่ะ ตอนนี้มี คุณผู้ชม1คนแล้วนะครับ อ่ะ วันนี้ไลฟ์ทั้ง2ที่เลยนะ แต่ว่าจะโฟกัส ก็คือใครที่ดูใน Facebook นะครับ ก็จะเห็น ตัวสไลด์ด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ใครที่ดูในตัว Instagram เนี่ย ก็ ใครที่ดูใน IG นะ ก็ฟังเสียงไปนะครับ ก็เป็นเปรียบเสมือนฟัง audio ไปนะครับ ก็วันนี้พูดถึงเรื่องโรคเกาต์นะครับ สาเหตุและแนวทางการป้องกันแบบสั้นๆง่ายๆนะครับ วันนี้อยู่กันประมาณ ก่อนนอนเนาะ เป็นช่วงเวลาก่อนนอน นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงขอรอเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวตามเพื่อนๆสักครู่หนึ่งนะครับ ขออนุญาตกดแชร์ก่อนนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับนะ หรือใครที่อยู่ใน IG เนี่ยก็ กดเวฟทักทายกันได้นะครับ โอเค อ่ะนะครับ หรือว่าวันนี้มันเป็นวันสิ้นเดือน <laughs> คนนอนเร็วเหรอ นะฮะ โอเค โอเคนะ ตอนนี้มีคนดู2คนแล้ว สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับ โอเคนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วเนาะ ก็พิมพ์ทักทายกันได้เลยนะ เพราะฟิวก็จะเห็นในทุกๆช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook แล้วก็ IG นะครับ ถ้าเป็น Facebook เนี่ยก็คือตัวเพจ UXHealth นะครับ ถ้าใน IG ก็จะเป็นช่องทางของฟิวเลย คือฟิวศิรวิทย์นะครับ โอเคนะครับอ่ะงั้นเราฟิลเริ่มเลยดีกว่าเนาะระหว่างนี้เลยเราเริ่มไปเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ก็วันสวัสดีทุกคนนะครับชื่อ นะครับฟิลนะครับสวัสดีครับนะครับ สวัสดีโหใน IG มี นะครับสวัสดีพี่แดนนะครับพีรพัฒน์นะขออภัยถ้าอ่านชื่อผิดนะครับ โอเคนะสวัสดีเลยครับนะโอเคอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนอนวันนี้จะเล่าเรื่องโรคเกาต์นะครับสรุปง่ายๆสั้นๆเนาะ ให้ฟังเนาะแล้วก็ พูดถึงสาเหตุด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็แนวทางการป้องกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าใน IG ได้ยินเสียงชัดไหมครับ นะครับใน IG Live Stream ตอนนี้นะครับ ถ้าได้ยินเสียงชัดนะกดหัวใจให้หน่อยนะครับโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับผมแสดงว่าได้ยินเสียงชัดนะครับ โอเคใน Facebook ก็น่าจะชัดเหมือนกันนะครับ ขอบคุณน้องโซ่มากนะครับน้องโซ่บอกว่า <laughs> ชอบสีเสื้อ ขอบคุณมากครับผม นะฮะ ถ้าถอดเสื้อนี่คือจะยิ่งกว่าใช่ไหมครับ <laughs> โอเค นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้มีแชร์สไลด์ด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับใครที่อยากจะชอบดูสไลด์เนาะก็ให้ไปดูในเพจใน Facebook นะ UX แล้วก็ Health นะครับ พอดีจะ live stream อันนี้แหละอยู่ข้างในเพจนะครับ โอเค เดี๋ยวนะขออนุญาตแชร์สไลด์แป๊บนึงนะครับ ปึ๊บ มันแชร์ยังไงล่ะเดี๋ยวนะ โอเคมาแล้วมาแล้วปึ๊บนะครับ โอเคนะครับ เป็นรูปฝ่าเท้าเลยนะครับ นะครับ ก็พูดคุยกันก่อนนะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องโรคเกาต์คืออะไร นะครับแล้วมันเป็นยังไงมันไม่ใช่ว่าวันนี้เรากินตีนไก่แล้วจะเป็นเกาต์มันไม่ใช่นะครับวันนี้เราจะต้องเข้าใจองค์ความรู้อัปเดตกันใหม่ นะครับแน่นอนฟิวเชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินมาเยอะนะว่าเกาต์เนี่ย มันห้ามกินยอดนู่นยอดนี้ตีนไก่ก็ห้ามกินมันจริงหรือเปล่ามันใช่แค่ตีนไก่หรือเปล่านะครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องมา ทบทวนกันนะฟิวรู้สึกว่า เห็น มันเป็นปัญหาโลกแตกแล้วนะไอ้โรคเกาต์เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะหาข้อมูลนะแล้วก็ หาความรู้แล้วก็เลยคิดว่าไหนๆเราจะหาข้อมูลความรู้เนี่ยเราก็เอามาแบ่งปันเพื่อนๆเลยดีกว่านะในมุมมองของฟิลเองเนาะเมื่อก่อน ฟิลก็เป็นนักออกแบบนะครับแล้วก็รักในเรื่องของสุขภาพก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ โอเคนะสวัสดีน้องเฟิร์นด้วยนะครับโอ้โห นะครับอ่ะโอเคนะครับอ่ะไปกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ แน่นอนครับสาเหตุของโรคนี้เนาะโรคเกาต์เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้างนะครับข้อ1เลยนะครับเราพูดถึงสาเหตุก่อนนะครับ อยู่ดี เรายังไม่ได้เป็นโรคเกาต์โดยอัตโนมัตินะ มันมีอาจจะเป็นเรื่องของการผิดปกติของร่างกายที่เกิดขึ้นนะครับโดยร่างกายคนปกติเนี่ยจะไม่ได้เป็นโรคเกาต์นะครับ ซึ่งเกาต์เนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับการกิน ขาไก่เยอะด้วยนะครับขาไก่นี่ไม่ได้หมายถึงขนมขาไก่นะครับหมายถึงตีนไก่อะนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุ1นะครับวันนี้มีอยู่สาเหตุประมาณ7ข้อนะครับวันนี้เอาreference มาจากพอดแคสต์ของคุณหมอแอมนะ BDMS นะครับพูดถึงเรื่องโรคเกาต์เนาะการดูแลและป้องกันนะแล้วฟิลสรุปง่ายๆให้เข้าใจนะครับวันนี้1ครับสาเหตุก็คือ กินอาหารที่มีพิวรีนสูงนะครับใครที่อยู่ใน Facebook ก็ดูสไลด์ได้นะครับ กินอาหารที่มีพิวรีนสูงนะครับจะทำให้ เกิดกรดยูริกนะครับในเลือดสูงตามด้วยนะครับพิวรีนสูงคืออะไรนะบางทีคนงงมันจะมีเขาเรียกว่าเวลาเรามันจะมีเขาเรียกว่าเป็นตัว เจ้าพิวรีนเนี่ยมันจะอยู่ในพวก เวลาเรากินพวกเนื้อสัตว์ ยอดเมล็ดต่างๆพวกนี้มันก็จะมีสารพิวรีนอยู่ซึ่งจริงปกติเนี่ยร่างกายเราก็จะจัดการ ได้โดยปกติอยู่แล้วนะครับในปริมาณที่ถ้าร่างกายเราไม่ได้มีปัญหานะครับ <coughs> ข้อ2คือการขับยูริกในเลือดเนี่ยช้ากว่าปกตินะถ้าเรามี สภาวะร่างกายที่ขับยูริกไม่ดีเช่นอาจจะไตมีปัญหาอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นบ่อเกิดของ โรคเกาต์ตามมาได้นะครับ ข้อ3ครับมีกรดยูริก มากเกินไปนะครับจากการถูกทำลายของเซลล์ในร่างกายอันนี้สำหรับใครที่ ออกกำลังกายเยอะจนเกินไปนี่ต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างฟิลเองเราฟิลวิ่งมาราธอนเนาะสมมติถ้าเราวิ่งมาราธอนน่ะเยอะๆมากๆเลยเนี่ย มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะมีสภาวะโรคนี้ง่ายนะ และเผลอๆเนี่ยถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีเนี่ยนะครับออกกำลังกายหนักจัดๆเนี่ย นะครับเช่นวิ่งต่อเนื่องกันไม่ได้พักไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ยนะครับหรือวิ่งเป็นแบบ 200-300 กิโลอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างอย่างเคสของพี่ตูนเงี้ยต้องมีคุณหมอดูแลประกบนะครับอยู่จะวิ่ง เหนือลงใต้เงี้ยไม่ได้นะต้องระมัดระวังเลยนะครับเรื่องการสลายของกล้ามเนื้อต่างๆนะครับ <coughs> ก็ ข้อ3ก็คือการถูกทำลายของเซลล์ในร่างกายต่างๆก็ทำให้มีกรดยูริก มากขึ้นในร่างกายด้วยนะครับ ข้อ4ครับโรคของความเครียดความเครียดนี่ก็ทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคเกาต์ได้นะครับ แล้วก็ข้อ5คือ ใครที่มีปัญหาเรื่องโรคอ้วนนะครับ เนาะเพราะว่าอะไรครับเวลาเราอ้วนอ่ะหรือมีภาวะเขาเรียกว่า obesity นะก็คือ เซลล์ไขมันเนี่ยจะสร้างกรดยูริก มากกว่าเซลล์กล้ามเนื้อ นะโดยตามธรรมชาตินะครับแปลว่าคนที่มีเซลล์ไขมันมากเนี่ย คนนั้นจะมีการอักเสบมากกว่าคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะเพราะฉะนั้นคนที่มีไขมันเยอะเนี่ยร่างกายจะอักเสบเยอะอยู่แล้วนะครับ เนาะแล้วก็พฤติกรรมของคนอ้วนเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็คือ จะชอบกินของหวานกินอาหารที่เป็น high fructose corn syrup นะครับพวกนี้ มันจะเป็นตัว ชี้เลยเป็นตัวกระตุ้นเลยที่ทำให้เราเกิด มีความเสี่ยงภาวะโรคนี้ได้ง่ายมากๆนะเพราะว่าคนที่กินอาหาร high fructose corn syrup เนี่ยหรือพวก พูดง่ายๆว่ามันเป็นน้ำตาลแปรรูปอะพวกไซรัปต่างๆในเครื่องดื่มอะไรเงี้ยนะครับหรือเฉพาะในขนมแปรรูปอะไรเงี้ย มันจะทำให้ ระยะ5ปี10ปีเราเกิดโรคเบาหวานได้ นะครับโรคเบาหวานเป็นแล้วปุ๊บก็จะทำให้เกิดเป็นโรคไตตามมาด้วยนะครับนะมันคืออะไรมันเชื่อมโยงกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นโรคเกาต์เนี่ยมันจะมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยนะครับ โอเคข้อ6มีญาติเป็นโรคเกาต์อยู่แต่ก่อนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่เราจะเป็นเกาต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อ7นะครับก็คือมีโรคประจำตัวนะครับโรคความดันโรคไตเบาหวานและโรคมะเร็งนะครับอันนี้ก็จะทำให้มีโอกาสเสี่ยงเป็นเกาต์ได้ มากขึ้นนะครับ นะอันนี้เรารู้ถึงสาเหตุไปแล้ว นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า แล้ว แนวทางการป้องกันล่ะนะครับวันนี้ฟิลจะไม่ได้บอกว่าจะต้องป้องรักษาโดยการกินยานะเพราะว่าอย่าง ในความรู้สึกฟิลรู้สึกว่ายา เป็นการแก้ที่ปลายเหตุ แต่วันนี้ฟิลจะชวนทุกคนมาป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุก่อนที่เราจะเกิดโรคนี้กัน เรื่องยาน่าจะเป็นหน้าที่ของคุณหมอและเภสัชกรใช่ไหมครับอย่างฟิลก็เป็นคนคนหนึ่งที่เรารักเรื่องสุขภาพเราแค่อยากจะเอาเรื่องสุขภาพมาถ่ายทอดให้มันง่ายเท่านั้นเอง นะครับวันนี้ก็เลยจะถ่ายทอดการป้องกันแบบง่ายๆนะครับ อย่างแรกเลยก็คือนะครับ ข้อ1นะครับการป้องกันก็คือ ลดการดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดครับผมนะอันนี้จะลดความเสี่ยงของการเป็นเกาต์เลยนะครับอันนี้มีงานวิจัยนะครับ เนาะ แล้วก็เขาบอกว่าในงานวิจัยเนี่ยก็คือการทานแอลกอฮอล์วันละ 1-2 แก้วนะครับมีความเสี่ยงของการเป็นเกาต์มากขึ้นถึง 36% เลยนะครับ นะครับพี่อธิบายเรื่องพิวรีนนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะไปเรื่องของแนวทางการป้องกันนะครับ ขออธิบายเรื่องพิวรีนก่อนนะครับเผื่อใครสงสัยนะครับพิวรีนคืออะไรนะครับนะพิวรีนที่เป็นตัวบอกเกิดของ การที่เรามีภาวะกรดยูริกเยอะนะครับก็เลยทำให้เราเป็นเกาต์ได้นะครับพิวรีนเนี่ยมันก็คือเมื่อย่อยสลายตัวแล้วเนี่ยจะได้กรดยูริกเนาะซึ่งหากมีการสะสมปริมาณมากอาจทำให้เกิดโรคทางไตเช่นนิ่วและโรคทางข้อต่อนะกระดูกนะเช่นโรคเกาต์เนี่ยที่บอกนะครับสำหรับผู้ที่มีกรดยูริกในเลือดสูงเนี่ยควรงดอาหารที่มีพิวรีนสูง นะครับ กรดยูริกถูกสร้างโดยร่างกาย 80% นะครับและอีก 20% เนี่ยเกิดจากการรับประทานอาหารนะครับโดยส่วนมากเนี่ยจะขับทางออกทางปัสสาวะ นะครับและทางอุจจาระนะครับดังนั้นเนี่ยการดื่มน้ำในปริมาณที่พอเหมาะจึงเป็นอีกช่องทางหนึ่งครับในการลดความเข้มข้นของสารพิวรีนที่รับเข้าไปจากการที่เราทานอาหารต่างๆนะครับ พิวรีนครับเป็นสารสำคัญในการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตครับพบอยู่ในเซลล์โดยมักพบในสิ่งมีชีวิต นะครับที่โตไวนะฮะย้ำนะครับสิ่งมีชีวิตที่โตไวเช่นสัตว์ปีกมีปลาสัตว์ตัวเล็กนะครับโดยเฉพาะในเครื่องในสัตว์นี่จะมีพิวรีนสูงมากนะใครที่เป็นสายแบบ ปิ้งย่างนะครับตับย่างนะฮะต้องระมัดระวังนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยยังพบในพืชที่กำลังเติบโตเช่นกันเช่นยอดผัก นะครับถั่ว นะครับผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับไตเนี่ยควรลดปริมาณลดลงนะครับ เนาะอันนี้ก็มีหมายเหตุให้ด้วยนะครับอันนี้ฟิลเอาข้อมูลมาฝากนะครับ อาหารที่มีพิวรีนสูงเนี่ยก็จะมีกรดยูริกอยู่ประมาณ400มิลลิกรัมนะครับ ต่อ100กรัมขึ้นไปนะครับแล้วก็อาหารที่มีพิวรีนปานกลางก็คือมีกรดยูริกอยู่ประมาณ100ถึง400มิลลิกรัม นะครับต่อ100กรัม นะครับแล้วก็อาหารที่มีพิวรีนน้อยก็คือมีกรดยูริกต่ำกว่า100มิลลิกรัมต่อ100กรัมนะครับ ก็บางทีเพื่อนๆฟังก็จะเอ๊ะ แล้วมันจะมีอะไรที่ต้องระมัดระวังบ้างนะครับ อ่ะ ก็ถ้าจะอธิบายง่ายๆนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ใครที่ฟังวันนี้อยากจะหาข้อมูลเรื่องอาหารที่มีพิวรีนสูงหรืออะไรเนี่ยลองไป search ใน Google ได้นะมีให้ดูหมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเว็บ honestdoctor.com นะอันนี้ก็จะเป็น reference ที่ฟิวหามานะ ก็อย่างถ้าเอาสูงๆเลยนะ สกอร์เนี่ยแบบ สูงมากกว่าเพื่อนๆเนี่ยอย่างแรกเลย ตับอ่อนลูกวัวอย่างเงี้ยนะครับ 1,200 มิลลิแบบ อะไรมิลลิกรัมต่อ100กรัมอ่ะนะครับ อย่างสาร ทีโอโบมีนนะที่พบในโกโก้และใบชานี่ก็มีพิวรีนสูงนะครับใครที่เป็นสายแบบกินสายชานะครับ slow life นี่ก็ต้องระวังนะจะ slow life เนี่ยระวัง นะครับโรคเกาต์ด้วยนะครับผม คือกินอย่างพอเหมาะนะไม่ใช่กินทีแบบกินทั้งวันทั้งคืนกินแบบโห นะครับอ่ะก็จะมีอะไรอีก นะครับก็ประเภทปลาด้วยนะครับปลาก็มีนะ คืออย่างถั่วที่เขาบอกไปจริงๆมันก็ไม่ได้เยอะนะถ้าดูในสกอร์นะถั่วเนี่ยก็ถือว่าต่ำพวกที่มีสูงๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกปลาซาดีในน้ำมันตับลูกวัวหัวใจหมูพวกนี้นะครับ ยีสต์หมักนี่มีพิวรีนสูงนะครับยีสต์ขนมปังนะใครที่ชอบกินขนมปังก็ นอกจากน้ำตาลสูงแล้วเนี่ย นะครับก็โอ้นะครับ ก็มีพิวรีนด้วยนะครับ คุณเอกพลบอกว่าโกโก้มีเยอะหรือจริงๆมันไม่ได้โกโก้มีเยอะนะครับพี่แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเขาเรียกสารทีโอ โบมีนใน ที่พบในโกโก้เฉยๆนะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ฟิว่าอยู่ที่ การวิธีการทำของโกโก้นั้นนะบางทีมันเป็นโกโก้ที่เขา แบบพรีเมียมโกโก้ที่เขาอาจจะเอาสารพวกนี้ออกไปก็ มีนะครับ อันนี้อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมเอานะครับ อันนี้ฟิวพอดีดูจากในตารางของเว็บ honestdoctor.com เนาะก็ถือว่าเป็นเว็บที่น่าเชื่อถือเหมือนกันนะครับ โอเคนะครับก็พูดง่ายๆว่าก็จะเป็นกลุ่มพวก ส่วนใหญ่จะสูงในพวกเครื่องในสัตว์เป็นหลักเนาะแล้วก็จะเป็นพวก อาหารแปรรูปอะด้วยนะครับ พวกแล้วก็พวกสัตว์ทะเลนะครับ วัวก็มีนะพวกวัวพวกอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เยอะนะครับ รองลงมาก็จะเป็นพวก เมล็ด เมล็ดอะไรต่างๆเมล็ดทานตะวันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือมันก็กินได้แต่ว่ากินอย่างสมดุลนะครับ ถ้ามีน้อยๆก็จะเป็นพวกเห็ดพวกอะไรครับ ตระกูลถั่วนี่ก็คือไม่เยอะครับตระกูลพวกถั่วลันเต้าถั่วอะไรก็ไม่ได้เยอะมากนะครับโอเคนะครับไปต่อนะครับ นะครับ ตะกี้เรากลับมานะแนวทางการป้องกันนะตะกี้อธิบายเรื่องพิวรีนไปแล้วนะครับ แนวทางการป้องกันนะตะกี้เราพูดถึงเรื่องของการดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับก็คืออย่างที่บอกว่า งานวิจัยก็คือถ้าเรางด ถ้าเราทานแอลกอฮอล์ 1-2 แก้วต่อวันเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงถึง 36% นะครับ ของการเสี่ยงต่อโรคเกาต์นะครับในระยะยาวเนาะ ทีนี้ไปกันต่อนะครับ ข้อ2นะฮะ การป้องกันคือการลดน้ำหนักครับผมนะครับเพราะเซลล์ไขมันสร้างสารอักเสบ มากกว่ากล้ามเนื้อนะครับแล้วก็เซลล์ไขมันเนี่ยสร้างกรดยูริกมากกว่ากล้ามเนื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้น คนที่มีไขมันเยอะ ก็ไม่ได้แปลว่าดีเราต้องมีไขมันอย่างเปอร์เซ็นต์อย่างเหมาะสมนะถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันเหมาะสมคือยังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูไลฟ์ในช่วงแรกๆมันคือจะมีไลฟ์รู้สึกจะเป็น day ที่3มั้งนะครับใครที่ดูผ่าน IG ก็สามารถเข้าไปดูใน YouTube หรือใน Facebook UXHealth ได้นะครับ เป็นไลฟ์เรื่องของเปอร์เซ็นต์ไขมันเนาะว่าเปอร์เซ็นต์ fat ว่าไอ้ไขมันช่องท้องคืออะไรไขมัน subQ คืออะไรเงี้ยนะครับ นะก็เคยไลฟ์เอาไว้อยู่นะครับหรือไปดูใน YouTube ก็ได้นะครับโอเค นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ แน่นอนการลดน้ำหนักไปแล้วนะครับ ข้อที่3นะครับ ปึ๊บนะครับนี่เลยอย่างที่บอกที่คุยไปเมื่อกี้เลยคือเลี่ยงอาหารที่มีพิวรีนสูงนะครับเนาะก็คือเนื้ออวัยวะทั้งหมดเนี่ยได้แก่ตับไตขนมปังแล้วก็พวกสมองสัตว์อะไรเงี้ยก็นะสูงอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ เนื้อลูกวัวเนื้อกวางอะไรก็มีนะครับ คือแต่แต่ละอย่างมันจะมีเยอะไม่เท่ากันนะแต่ส่วนใหญ่จะเยอะในเครื่องในนะครับ นะปลาแฮริ่งนะครับโอ้นี้ไม่เคยกินเหมือนกันปลาทูน่าปลาซาดีนก็มีนะครับ อาหารทะเลอื่นๆเนี่ยหอยปูกุ้งและไข่ปลานี้จะมีค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับใครที่ชอบเป็นสายอาหารทะเลเนี่ย ก็อย่าลืมนะครับ balance นะครับไม่ใช่กินอาหารทะเลทุกวันนะครับผมก็ต้องกินอย่างสมดุลนะครับ กินให้มัน balance กันนะครับ balance diet เนาะคือกินผักกินไข่ปลา หมูเห็ดคือกินให้มัน balance กันนะอย่าไปกินอย่างเดียวตลอดเวลานะครับ เครื่องดื่มหวานในนี้ก็ต้องระวังนะครับโดยเฉพาะน้ำตาลในผลไม้ก็คือน้ำผลไม้และน้ำอัดลมที่มีน้ำตาลสูง เพราะน้ำอัดลมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้น้ำตาลธรรมชาตินะครับ เขาใช้เป็นน้ำตาลแปรรูปเนาะโดยส่วนใหญ่เขาเรียกว่า High Fructose Corn Syrup เนี่ยแหละ อันนี้แหละที่มันน่ากลัว นะครับนอกจากจะทำให้เรามีปัญหาดื้อต่ออินซูลินในร่างกายแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเสี่ยงเป็นเกาต์ได้ง่ายขึ้นกว่าคนปกติด้วยนะครับ นะครับ วันนี้เขามีบอกเลยว่า น้ำตาล เดี๋ยวนั้นเนี่ยน้ำเชื่อมข้าวโพดนะครับถ้าแปลเป็นไทยนะ High Fructose Corn Syrup นะครับ ยีสต์นะ ยีสต์นะครับของผู้ผลิตเบียร์และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นะครับพวกยีสต์ก็เป็นเพิ่มความเสี่ยงการเป็นเกาต์เหมือนกันนะครับ โอเคนะครับ นอกจากนี้ครับก็อย่างที่อันนี้ในอันนี้งานวิจัยเขาบอกเลยอันนี้มาเอามาจากเว็บ Healthline นะครับ คาร์โบไฮเดรตที่ก็คือพวกอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตสูงหรืออาหารแปรรูปที่ใช้พวก High Fructose Corn Syrup เนี่ย คุกกี้อะไรก็แล้วแต่ นะครับแม้จะมีพิวรีนหรือฟรุกโตสไม่สูงนะครับแต่ก็มีสาร มีคือส่งผลกระทบเนี่ย ต่อกรดยูริกที่สูงขึ้นได้นะครับเนาะเวลาเรามีภาวะดื้อต่ออินซูลินในร่างกายแล้วเนี่ยก็จะส่ง ผลเกิดภาวะเป็น กระทบนะครับ ถึงการเป็นโรคเกาต์ได้นะและอนาคตก็จะเสี่ยงเป็นโรคไตได้ด้วยนะครับ โอเคนะครับ แล้วเขาก็แนะนำว่าควรกินเป็นวีแกนนะครับให้เยอะขึ้นอย่างสมดุลนะครับวีแกนเนี่ยไม่ได้กินแค่ถั่วเหลืองเดียวนะวีแกนคือแบบกินให้มันหลากหลายนะครับ เนาะโอเคนะครับแล้วก็เขามีงานวิจัยนะครับว่า พบว่าเครื่องดื่ม High Fructose Corn Syrup เนี่ยสามารถเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคเกาต์ได้นะครับแม้ว่าไม่ได้มีส่วนผสมของพิวรีน นะครับจากสิ่งมีชีวิต นะมีการศึกษาคนมากกว่า 125,000 คนนะครับพบว่า คนที่บริโภคฟรุกโตสเนี่ย นะครับมากที่สุดเนี่ยมีความเสี่ยงสูงถึง 62% ที่จะเป็นโรคเกาต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำคัญมากเลยนะ โอเคนะครับ มันก็ใครที่ เป็นคนติดชานมไข่มุกเนี่ยเราก็อาจจะหาเป็น แบบน้ำตาล เขาเรียกนะเป็นน้ำตาลหญ้าหวานได้ไหมนะครับถ้าเราสึกอดไม่ได้เลยแต่จริงๆแล้วเนี่ยอยากให้ฝึก นะครับไม่อยากให้กินหวานมากอยากให้ฝึกกินหวานพอดีพอดีสลับกับกินจืดบ้างนะครับ เนาะไม่งั้นชีวิตมันก็จะจำเจนะครับโอเคนะครับ แล้วก็มีงานวิจัยด้วยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ประเภทนม แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองนะครับแล้วก็อาหารเสริมพวกวิตามินซีเนี่ยช่วยป้องกันการเกิดโรคเกาต์นะครับแล้ว เนาะแล้วก็การลดระดับยูริกกรดยูริกในเลือดด้วยนะครับ เนาะโอเคอันนี้มันมาจากของ ออสเตรเลียนะครับปี 2019 นะครับแล้วก็ American Journal of Nutrition นะครับ โอเคข้อต่อไปนะครับจะพูดถึงเรื่องอาหารและ อุ้ยอันนี้ ไปแล้วนะครับ ข้ามไปเลยนะครับข้อ5ครับ นะตะกี้ทวนก่อนนะตะกี้เราพูดถึงข้อ4ก็คือเครื่องดื่มที่เป็น High Fructose Corn Syrup อันเนี้ยคือต้องเอาออกต้องพยายามเลี่ยง นะออกจากชีวิตประจำวันไปเลยนอกจากราคาสูงแล้วด้วยเนี่ย มันจะทำให้เราเกิดโรคเบาหวานนะครับและโรค NCD นะแล้วก็ทำให้เราเสี่ยงต่อโรคเกาต์ด้วยเพราะฉะนั้นเอาออกจากชีวิตดีกว่านะกลับมากินอาหารที่เป็นแบบน้ำตาลธรรมชาตินะครับดีกว่าเลยนะโอเค ข้อ5ครับผม ข้อ5นะครับก็นะครับ ผักทอดยอดต่างๆก็พวกยอดผักเมล็ดต่างๆนี่ก็ต้องเลี่ยงเนาะถ้าเราอยากจะป้องกัน นะครับใครที่มีแบบคุณหมอเตือนมาระวังโรคเกาต์เนี่ยเราจะต้องระวังนะครับการทานพวกยอดผักต่างๆนะครับ ข้อ6ครับดื่มน้ำให้เยอะๆโอ้อันนี้สำคัญเลยไม่อย่าว่าแต่โรคเกาต์เลยครับ การลดน้ำหนักการดูแลสุขภาพเนี่ยการทานน้ำสำคัญมากๆนะครับแต่ต้องทานอย่างพอดีอย่างน้อยเนี่ยชายหญิงเนาะก็ขั้นต่ำนะวันละ 2-3 ลิตรต่อวัน นะครับสำหรับคนที่ดูแลสุขภาพเนาะ healthy นะวิถี healthy wellness ลดน้ำหนักเนี่ยนะครับ เนาะอย่างฟิลเองก็เวลาเราทำโปรแกรมให้กับ คนที่ต้องการ diet นะครับวันนี้เพราะช่วงนี้ฟิลทำโปรแกรมเกี่ยวกับการ diet lean fat นะครับ IF นะครับแบบฉบับง่ายๆอย่างเงี้ย ก็จะให้ทานน้ำ 2-3 ลิตรต่อวันนะโดย basic ไม่งั้นเนี่ยการลดไขมันมันจะช้าเพราะว่าการขับถ่ายของ อะไรการขับ การ lean ไขมันต่างๆหรือระบบการขับถ่ายของร่างกายเราเนี่ยมันต้องใช้น้ำเป็นส่วนประกอบเป็นหลักเลยนะครับ โอเคแล้วก็ดีต่อลำไส้ด้วยนะครับอ่ะข้อสุดท้ายคือข้อ7ครับ อย่าลืมออกกำลังกายด้วยครับอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ นะฮะเพราะการออกกำลังกายจะช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเลือดเราแข็งแรงนะครับและการออกกำลังกายจะช่วยทำให้เราสามารถลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้นและทำให้เราไม่อ้วนกลับมาอ้วนเหมือนเดิมนะครับ มันจะเป็นการเปลี่ยนตัว body set point weight ของเรานะเพราะการออกกำลังกายจะทำให้ปรับสมดุลร่างกายด้วยนะครับออกเล็กออกน้อยไม่สำคัญเท่าออกอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องและถูกต้องนะครับ เนาะพอเราน้ำหนักลด เราไม่มีภาวะอ้วนแล้วเนี่ย ความเสี่ยงของโรคเกาต์ก็จะน้อยลงครับผม นะครับ นะเพราะอะไรครับน้ำหนักที่เกินนะครับสามารถทำให้เกิดสภาวะดื้อต่ออินซูลินได้ นะครับร่างกายเนี่ยไม่สามารถใช้อินซูลินเพื่อนำน้ำตาลเข้าสู่เซลล์ นะครับ นะซึ่งภาวะดื้อต่ออินซูลินนี้นะครับส่งผลกระทบต่อกรดยูริก ที่สูงขึ้นด้วยนะครับอันนี้มันเป็นงานวิจัยเลยที่เขาบอกไว้นะครับเพราะฉะนั้น พวกนี้มันเชื่อมโยงกันหมดนะครับ อ่ะสรุปง่ายๆนะครับโรคเกาต์ก็เป็นโรคที่ เป็นเหมือนอักเสบตามข้อชนิดหนึ่งเนาะที่มีอาการปวดบวมแล้วก็อักเสบ แบบบางทีบางคนอยู่ก็ตื่นมาปวดเลยก็มีนะครับ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตต่างๆเนี่ยอย่างที่ฟิลบอกไป7ข้อตะกี้เนาะลองไปปรับใช้กับชีวิตของทุกๆคนนะครับที่มาฟังวันนี้ดูนะครับก็สามารถช่วยป้องกัน สาเหตุ เนาะคือมันเป็นการป้องกันตั้งแต่ต้นเหตุและกันที่ทำให้เราไม่เกิดโรคเกาต์เพื่อในการมีชีวิตที่ยืนยาวนะครับ long life นะครับ เนาะแล้วก็สำคัญคืออย่าลืมนะครับดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพให้แข็งแรงในทุกๆมิตินะครับไม่ว่าจะเป็นการนอนการออกกำลังกายการทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ เนาะแล้วก็การที่มีจิตใจที่เบิกบานนะครับ เนาะใครที่มีคำถามเนาะก็สามารถ เข้ามาถามได้เลยนะครับโอ้คนใน Facebook นะครับ โอ้สวัสดีครับสวัสดีพี่ โซฟิยานะครับถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะฮะ โอ้พี่ก็บอกข้อมูลดีมากเลยขอบคุณมากนะครับผมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับก็จะพยายามเอาข้อมูลดีๆอย่างนี้เอามาบ่อยๆนะครับสรุปแบบง่ายๆนะครับ ทุกๆวันพุธนะกลางคืนแบบนี้ก็ติดตามก่อนนอนกันนะครับ อ๋อนะครับพี่เอกพลนะครับบอกว่าชอบหวานกินยังไงให้ปลอดภัยละทีนี้นะครับ ถ้าตอบง่ายๆเลยก็คือ ถ้าติดหวานเนี่ยก็พยายามฝึกลดหวานทีละนิดจากปกติอาจจะเคยใส่น้ำตาลช้อนนึงก็เหลือแค่ครึ่งช้อน นะครับจากครึ่งช้อนก็ค่อยๆเหลือแค่1ใน3ของช้อนนะครับเพราะอย่างเมื่อก่อนฟิลเองก็เป็นคนติดหวานมาก่อนนะครับ ก็ จะชอบกินแบบ ขนมชั้นนะชอบกินกาแฟแล้วก็ต้องใส่น้ำตาลใส่นมด้วยไม่เคยกินกาแฟดำอย่างเงี้ย พอเรามาหัดบ่อยๆมันก็สักพักก็สามารถกินกาแฟดำได้นะครับสามารถที่จะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องกินของหวานเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าจะกินของหวานนะฟิลแนะนำว่า ให้หาเป็นของหวานมาจากธรรมชาติเช่นอาจจะเป็นผลไม้แต่ในเสิร์ฟที่พอดีนะครับเช่นแบบไม่ใช่แหมอยากกิน เขาเรียกอะไรสมมติอยากกินแตงโมแล้วกินทั้งลูกเนี่ยอันนี้เยอะไป อย่างน้อยกินสักเสิร์ฟนึงอะนะครับก็จะได้น้ำตาลที่ มันตอบโจทย์นะครับความต้องการของเราแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครที่ติดหวานนะพี่จะแนะนำว่า อยากให้ทุกคนเนี่ยลองฝึกทำ intermittent fasting ดูนะครับก็คือการที่ ฝึกการกิน และอดอย่างมีเวลานะครับช่วงกินก็กินครับกินสารอาหารให้เพียงพอนะครับสารอาหารให้ครบ นะครับ สัดส่วนในครบโปรตีนครบนะครับคาร์โบไฮเดรตครบนะครับในช่วง fast เนี่ยก็คือน้ำเปล่าล้วนๆนะครับแล้วนอนอย่างเร็ว นะครับอันนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับ สมปรับมาสมดุลนะครับ พี่เอกมลบอกว่าแตงโมทั้งลูกอร่อยใช่ครับพี่แต่ว่า <laughs> ปริมาณคาร์โบไฮเดรตมันเยอะมากแล้วโดยมันเป็นน้ำตาลฟรุกโตสนะ แต่แล้วก็กลูโคสเนาะในผลไม้แต่ข้อดีของผลไม้คือเราจะได้วิตามินด้วยได้ไฟเบอร์ด้วยมันไม่เหมือนกับเรากินพวกแอลกอฮอล์ นะครับหรือเราไปกินพวก น้ำตาลแปรรูปที่อยู่ในพวกชานม นะครับหรือพวกในขนมก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยอันนี้เป็นน้ำตาลที่แบบ ร้ายกาจมากๆนะครับเพราะมันเรากินเท่าไหร่อ่ะเราจะรู้สึกไม่อิ่มสักทีเพราะพวกนี้มันเป็นน้ำตาลที่ เขาเรียกว่า High fructose corn syrup พวกนี้เวลากินไปมันเข้าตับเลยนะครับ ร่างกายไม่รู้จักครับผมนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญเนาะแสดงว่า เรื่องนี้น่าสนใจนะครับเดี๋ยวว่าเก็บมาเป็น topic ในไลฟ์อาทิตย์หน้านะครับ โอเคนะครับโอ้นะครับ ใน IG มีคนเข้ามาดูเพียบเลยนะครับอ่ะ ก็ นะครับ 5 ทุ่มพอดีวันนี้นะครับก็วันนี้กะว่าจะครึ่งชั่วโมงเนี่ยแหละก่อนที่เราจะนอนกันเนาะใครที่ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนาะก็ สามารถส่ง นะครับ message มาคุยพูดคุยกันได้นะครับหรือก็ถามกันได้หลังไมค์นะ ในทุกๆช่องทางเลยนะครับ โอเคนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ได้เวลาที่จะต้องไปเตรียมตัวนอนแล้วนะครับก็สามารถติดตามนะครับ ไลฟ์สดแบบนี้ในทุกๆวันพุธคืนวันพุธนะครับแต่ว่าช่วงเวลานี้อาจจะเปลี่ยนสับไปนะครับอาจจะเป็นบางทีค่ำบ้างดึกบ้างนะครับแล้วแต่นะครับความสะดวกนะครับ นะแต่ว่าติดตามแล้วก็สามารถติดตามดูย้อนหลังได้นะครับใน Facebook นะครับ U X แล้วก็ Health นะครับภาษาอังกฤษนะครับ นะตัว U ตัว X แล้วก็ Health ติดกันนะ Health นี่คือ Health แบบสุขภาพอะนะครับ H E A L T H นะครับติดกันเลยนะครับทาง Facebook แล้วก็ทาง YouTube Channel ด้วยนะครับ ส่วนใน IG ก็มีนะครับแต่ว่าจะลงเป็นคอนเทนต์ นะครับก็คือ IG UXHealth เหมือนกันตรงตัวเลยนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับสดต้องกับ ราตรีสวัสดิ์ทุกๆช่องทางนะครับแล้ว เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีชีวิตที่ยืนยาวครับผม